กฤษดามาขายน้ำมันเครื่องแม่เนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนจำหน่ายอ่ะเฮ้ยเอาจริงนะ ไม่เชื่อว่ะเหมือนเซลล์อ่ะ
ครับแม่ แต่กว่าจะได้เป็นตัวแทนเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ
อืม
เพราะว่าทุกที่ผมมาส่งสินค้าในบริษัทนี้อยู่
อืม
นะครับ เป็นผู้นำเข้าเข้ามา แต่เนี้ยว่าผมก็ตามตื้อเขามานาน
อืม อืม
กว่าเขาจะให้นะ ผมต้องพิสูจน์ในการที่แบบว่าต้องรีวิวสินค้าเองหาลูกค้าเอง
อืม
ทดสอบเองทุกอย่าง
อืม
จนแบบผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วเขาเมตตาเขาก็เลยส่งผู้จัดการตัวแทนผู้นำเข้าจากประเทศเกาหลีเข้ามาคุยที่บ้าน
อืม เฮ้ยจะหยุดหยุด
ครับ
เขาส่งตัวแทนจากประเทศเกาหลีมาหากฤษดาที่บ้านเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่เขาเห็นในความตั้งใจครับแม่
แล้วสรุป
แล้วเขาก็พยายามจะดันผม แล้วเขาก็เลยแบบว่า แต่งตั้งผมเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการเลยครับ
โอ้สรุปว่าไอ้น้ำมันเครื่องยี่ห้อเนี้ยกฤษดาเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทย
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมอุตสาหะมาก
ครับ ครับต้องพยายาม